โอเคครับเมื่อกี้เราก็ไปนั่งมาแล้วนะครับต่อไปนี้เราถ่ายวิดีโอขึ้นมานะครับจะมีนราทิพย์กับไข่มคนประสงค์ เอาละครับขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ย วิดีโอวิดีโอ เอาละครับหมุนแล้วครับ เริ่มขึ้นไปข้างบนแล้วครับเตรียมฟังเสียงครับ <laughs> ดูมตัน <laughs> เออน่าเสียวน่าเสียวอันนั้นเสียวอันนั้นเสียว <laughs> เออ
เอาหันเขาตลกกับเขาสมัย
เออ เอาดูดูดู โอเคหลับตา โอ้โหนายนราทิพย์เราหลับตาซะแล้วครับ แล้วครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งรอบ